น่ากลัวมากเนี่ยหล่นหล่นหล่นแล้วหล่นแล้ว ล้มแล้วล้มแล้ว
อุ้ย อุ้ยถนนพัง อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยรถคนนอกจากรถนั่นน่ะ อุ้ยรถกระบะ อุ้ยมันถล่มเรื่อยๆเลยนั่นน่ะ โอ้ยทำไมเขาไม่ช่วยคนในรถกระบะออกมา อุ้ยอุ้ยไหลลงไปอีกอ่ะ อุ้ย ไม่หยุดเลยอ่ะ อุ้ยแล้วคนบนรถกระบะทำไมไม่ออกมา โอ้น่ากลัวมากเลยอ่ะ อุ้ยไปหมดเลยอ่ะ ถอยมาถอยมาถอยมา อุ้ยลงไปหมดเลยอ่ะ อุ้ยล่วงไปหมดเลยนั่นน่ะหน้าโรงพยาบาลอ่ะ
ลงมาลงมาลงออกมา
อุ๊ย มันไปอีกแล้ว อุ้ยไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว อุ้ย อุ้ยไปหมด อุ้ยอุ้ย ไปอีก ไปอีกทางเดินโรงพยาบาลไป ไปหมดแล้ว หน้าโรงพักเสาเห็นหมดแล้ว ไปลึกแล้ว ทุก5 นาที 10 นาทีเลย รถไปหมดแล้วนะ
โอ้ หนักว่ะ อือหือ
โอ้ยตึก โอ้ยรถคันไหนน่ะ คุณผู้ชมโอ้โห ถอยถอยถอย
ดึงให้ไวดึงให้ไวดึงให้ไวดึงขึ้นดึงขึ้นครับดึงขึ้น เดี๋ยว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 
ติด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 
ไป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 
ไปเลยลงลง ยิงไม่ใช่ครับกอง ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ขึ้นไปครับขึ้นไปครับไวไวไวขึ้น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 เร็วเร็ว
โอ้ย
โอเค
ไปฟ้าฝั่งนู้นก่อนครับ
ยกเลิกยกเลิกภารกิจไป
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยเรื่องภารกิจก่อน
เอาคนขึ้นไปเลย ยกเลิกภารกิจยกเลิก เข้ามาดูโต๊ะด้วยเข้ามาดูโต๊ะด้วย
ตอนนี้ครับ
มาดูโต๊ะด้วยมาดูโต๊ะด้วย ยกเลิกครับยกเลิกภารกิจยกเลิก อ๋อโอเคโต๊ะเป็นไรไหมโต๊ะ โอเคโอเค
ว่าไงพี่เดีย
โตระวังน้ำโตระวังน้ำ โอเคโอเค
เดี๋ยวผมอัดให้ เดี๋ยวส่งให้พี่ใหญ่
โอเคจะรันปล่อยมาเลย โต โตประเมินทางซ้ายด้วยทางขวา ระวังระวังดินระวัง โอเค ดีมอย่าเพิ่งดีมดีม ดีมรอก่อน ดีมอย่าเพิ่งลงดีมแตนไป โตประเมินก่อน โตระวังน้ำข้างหลัง ระวังโตโตโตระวัง ข้างหลังมีดินสไลด์ระวัง ของ โอเค ใช่ ระวังระวังดูท่อนี้ช่วยด้วยดูท่อนี้ช่วยด้วย ไม่มันเชื่อมต่อเป็น90องศาไว้อยู่ ท่อไม่กลัวกลัวดิน กลัวดิน ใครจะเปิดดินตัวนี้หน่อย ขอตัวคนหนึ่ง โอเคนะโอเคนะ ดังๆนะนก ประเมินตรงนี้ด้วย โตเล่นมือหน่อยโต โอเค โตดินฝั่งนี้มันสไลด์ รีบเลย สลิงสลิง โอเค50 70 ตันกำลังส่งสลิงลงไป ใครอยู่70 ตันเร่งเลยด้วย โทษนะครับใครที่ไม่เกี่ยวข้องอย่าเข้ามาใกล้นะครับอย่าเข้ามาใกล้นะ เอาแต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
DNT ดูฝั่งโน้นด้วยดูดินสไลด์ฝั่งโน้นให้ด้วยนะ สไลด์แล้วสไลด์แล้ว ขึ้นขึ้นขึ้นเฮ้ยเร็ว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  ขึ้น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 
สลิงดึง
ดึงให้ไวดึงให้ไวดึงให้ไว ดึงขึ้นดึงขึ้นครับดึงขึ้น เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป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 
ดึงดึง ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วเฮ้ยขึ้นเลย
ขึ้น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  เร็วเร็ว โอ้ย โอเค
ไฟฟ้าฝั่งนี้ออกเลยครับ
ยกเลิกยกเลิกภารกิจ
พอ
ยกเลิกภารกิจก่อนเอาคนขึ้นไปเลย ยกเลิกภารกิจยกเลิก เข้ามาดู
ดูพี่โตด้วย ตอนนี้ครับ ทีมโรยตัวขึ้นมาแล้ว ปลอดภัยดี
ยกเลิกภารกิจยกเลิก โอเคโตไปเลยนะโต โอเคโอเค
ตอนนี้ตรงเนี้ยอันตรายเริ่มมีการสไลด์ตัว
ถอยครับถอยถอยยกเลิกยกเลิกยกเลิกไปก่อนเลย
โดนหัวผู้ใหญ่เรียกปัญหาเกิด สี่คนโดนหมดเลยนะเนี่ยไม่หายเลย นะโอ้ยถ้าคิดอย่างนี้ได้ก็ดีเลยนะ เสียทุกอย่างนะ โอ้ย เรียกมาเดี๋ยวว่าแต่เราเลยเราไป นู่นเลยนู่นท่าน้ำคลองเตยนะไปตามคนไปเลยจริง ไป ร้อนแล้วร้อนแล้ว ตัวแรกด้วยนะ รีเวอร์ตัวแรกนะเนี่ยข้างหน้า โอ้ขอเดินออกไปดีกว่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้
เชือกขาด ดังเลยรถ เอาไปทำโฆษณาตามโตต้าได้เลย
ถูกกำลังจะพูดเลยโตโยต้าต้องซื้อโฆษณารถคันนี้นะ
โตต้าใจยาก คน อะไรนะแคล้วคลาด ขับโตต้าแคล้วคลาดปลอดภัย
โอ้แล้วจริงๆเราไม่ต้องมาตัดก็ได้
เจออะไรเจออะไร ลากเลย ไปแล้ว เรียบร้อย